เอาละครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Identity 5 นั่นเอง <laughs> ผมอยากให้เพื่อนๆดูปกใหม่เฉยๆนะครับ ปกตอนเข้าเกมเนาะ นี่มีแมวด้วย มีแมวด้วยเพื่อนๆ นั่นแหละครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว skin ของโทมิเอะใช่ไหม มันเป็นกับตัวเกมครับ ผมก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงมีเสียงแบบ เนี่ย มันมีเสียงตี๊ด ความสวยสดงดงามนี่ โอ้โห มีการแบบไขว่ไขว่แล้วก็แอน เราเก็บได้ไหม เก็บได้นะครับ ผมไม่อยากวิ่งไล่บนเรือนะเพื่อนมันเป็นที่จุกแบบวนมากอะ ตรงนี้นะครับ ผมหวังว่าน่าจะมีคนอยู่สักคนหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะได้ไล่ง่าย โอเค มีคนอยู่จริงด้วย ที่ผมเงียบเพราะว่าผมใช้สมาธินะเพื่อน <laughs> ผมว่าเขาน่าจะมาจากฝั่งนี้นะครับ ขนาด ไล่ได้ไวขนาดนี้ยังนานขนาดเนี้ย เราต้องหาคนมาช่วยให้เจอครับ ไม่ทันนะเพื่อน จริงๆตอนนี้ผมต้องไปโซนเครื่องแล้วนะครับ พูดตรงๆเลยผมต้องไปโซนเครื่องแล้วอ่ะ ผมกดวางแล้วนะ ครับ เตะเลยนะ <laughs> เตะเลยนะครับ ก็ถอดคำสาปกันหมดแล้วอ่ะ นานมากเลยเนี่ย นานมากแน่ครับเกมนี้ โดนตันครับ โอเค มันบั๊ก มันบั๊กเพื่อนๆมันบั๊ก เอ้า ชนแม่งูได้ด้วยเหรอ โอเค อย่าหา อย่าขนาดนั้นเลย โอเคครับ ผมจะรวบเลยนะเพื่อนๆ สองตัวนั้นลุกไปแล้วครับ เราเก็บตัวนี้ได้นี่คือจบเลยนะ เพราะตัวนี้ก็ลุกเองไปแล้วครับ เกมนี้ยังไงเราก็ไม่น่าแพ้แล้วแหละ ไล่ไปเลยครับ ยาวๆไปเลยเนาะ เพราะว่า คือยังไง มันลุกเองไปแล้วอะ ไล่ไปครับ สบายๆ ไล่แบบสบายๆเลยเนาะ ชิวๆ เราไล่ไปก็ปล่อยพวกนั้นแห้งไปครับ ปล่อยแห้งเลยเนาะ ไม่ต้องไปนั่งเพื่อน ไม่ต้องไปนั่ง ไม่ต้องไปนั่ง ปล่อยไว้นั่นแหละ จริงๆแม่มดสามารถเอาไปนั่งได้ครับ แต่ <laughs> ผมจะปล่อยไว้นั่นแหละ ลุกเองหมดทุกคนแล้ว อย่างนี้ก็เหลือแค่คนเดียว นี่แหละครับ เอฟเฟกต์ในการพังไม้ จะไปไหน
Why are you running?
นอตัน skin นี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆ ผมว่าสวยกว่า skin ทองมันก็ สูสีกันแล้วกันอะ สูสีสูสี